ต่อไปนะคะเป็นการนำเสนอแผนการจัดประสบการณ์นะคะของระดับสายชั้นอนุบาลหนึ่ง นะคะ ที่เราไประดมความคิดมานะคะเลือกมาหนึ่งแผนนะคะก็จะเป็นแผนการจัด แผนการจัดประสบการณ์การเรียนรู้นะคะสาระที่สองนะคะบุคคลและสถานที่นะคะแวดล้อมเด็กนะคะหน่วยครอบครัว สุขสันต์นะคะครอบครัวสุขสันต์ สภาพที่พึงประสงค์นะคะ สอดคล้องกับมาตรฐานที่ห้านะคะคุณธรรมจริยธรรมและ มีจิตใจที่ดีงามนะคะมาตรฐานที่แปดอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุขและปฏิบัติตนเป็นสมาชิกที่ดีนะคะของสังคมนะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้นะคะ บอกความสัมพันธ์ของคนในครอบครัวได้บอกหน้าที่ของคนในครอบครัว บอกการปฏิบัติตนของสมาชิกในครอบครัวบอกการมีส่วนร่วมนะคะในครอบครัวและสิ่งที่จำเป็นในครอบครัวนะคะนี่คือ ตามนะคะตามหน่วยการเรียนรู้นะคะตามขาของระดับอนุบาลหนึ่งนะคะส่วนสาระสาระการเรียนรู้นะคะ สามจุดหนึ่ง สาระที่ควรเรียนรู้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับ ขานะคะประสบการณ์สำคัญขอโทษค่ะสาระการเรียนรู้ก็จะมีคนคนที่อยู่อาศัยในครอบครัวนะคะต่างมีความสัมพันธ์กันเช่น พ่อแม่นะคะพ่อแม่พี่น้องถ้าเป็นครอบครัวใหญ่ๆก็จะมีปู่ย่าตายายด้วยนะคะ หน้าที่ของบุคคลในครอบครัวการปฏิบัติตนต่อสมาชิกในครอบครัวนะคะ สมาชิกในครอบครัวนะคะต้องช่วยกันทำงานบ้านนะคะแล้วก็สิ่งที่จำเป็นต่อครอบครัวก็จะคือคือปัจจัยสี่นะคะต่างๆเช่นที่อยู่อาศัยอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคอันนี้ก็คือเป็นสาระที่ควรเรียนรู้นะคะสำหรับชั้นอนุบาลหนึ่งเราก็เอามาใส่เลยนะคะ ส่วนประสบการณ์สำคัญนะคะประสบการณ์สำคัญก็จะแยกออกเป็นพัฒนาการทั้งสี่ด้านนะคะ ด้านร่างกายการทำงานของกล้ามเนื้อมัดเล็กมัดใหญ่นะคะการประสานสัมพันธ์ของระหว่างมือกับตานะคะที่เราจะประสบการณ์สำคัญที่เราจะเน้นในการ ให้เด็กนะคะด้านสังคมเอ้ยด้านอารมณ์จิตใจนะคะการแสดงออกทางอารมณ์ได้เหมาะสมกับวัย นะคะ ด้านสังคมก็คือการเล่นการทำกิจกรรมร่วมกันเป็นกลุ่ม นะคะ ด้านสติปัญญาก็คือการแสดงความคิดความรู้สึกนะคะ ความต้องการของตัวเองการร่วมสนทนานะคะและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นนะคะกับคุณครูกับเพื่อนนะคะ แล้วก็อาจจะสอดแทรกคุณธรรมจริยธรรมเข้าไปด้วยในประสบการณ์สำคัญก็ได้นะคะเช่นการรู้จักแบ่งปันนะคะการมีน้ำใจการช่วยเหลือแบบนี้ก็ได้นะคะเป็นประสบการณ์สำคัญสอดแทรกเป็นคุณธรรมเข้าไปด้วยก็ได้นะคะ ก็ทันสมัย เปิดได้ด้วยนะคะ กระดานเราอ่าทีนี้วิธีการดำเนินกิจกรรมนะคะ ขั้นขั้นนำนะคะ อ่าก็แล้วแต่ว่าเราจะจัดคุณครูแต่ละท่านจะออกแบบกิจกรรมยังไงนะคะ อาจจะนำด้วยนิทานนะคะ อันนี้นำด้วยการร้องเพลงนะคะ ร้องเพลงบ้านของฉันนะคะ เป็นขั้นนำนะคะ อาจจะเล่านิทานครอบครัวแบบนี้ก็ได้นะคะคำคล้องจองหรือทำกิจกรรมเบนยิมแบบ เหมือนกับรวบรวมสมาธินักเรียนก่อนทำกิจกรรมต่อไปก็ได้นะคะ ขั้นขั้นสอนนะคะก็จะ เด็กและครูก็สนทนาเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของครอบครัวมีภาพมีอะไรประกอบก็ได้นะคะเล่าประสบการณ์ของตัวเองว่าอยู่กับอยู่ที่บ้านทำอะไรบ้างให้เพื่อนฟังแบบนี้นะคะ อันนี้คือเขียนคร่าวๆมานะคะ สนทนาเกี่ยวกับ การปฏิบัติตนอยู่ที่บ้านเด็กๆทำอะไรช่วยพ่อแม่บ้าง คนในครอบครัวมีใครบ้าง เราเป็นครอบครัวเล็กหรือครอบครัวใหญ่อะไรอย่างนี้ก็แล้วแต่คุณครูจะ เขียน กิจกรรมของแต่ละคนเทคนิคของแต่ละคนเข้าไปนะคะ ว่าสอนอะไรบ้าง อันนี้ไม่ได้ไม่พูดหมดนะคะ ขั้นสรุปก็คือสรุปเนื้อหาทั้งหมดนั่นแหละที่เราสอนมานะคะ แต่ละวันอาจจะ วันนี้พอพอสอนเรื่องหน้าที่ก็สรุปเรื่องหน้าที่กับนักเรียนก่อนจะจบกิจกรรมเสริมประสบการณ์นะคะ ส่วนส่วน ค่ะส่วนไอกิจกรรมข้างล่างก็จะเขียนไว้ตาม หลักสูตรนะคะ ตามหลักสูตรอันนี้ก็สอดแทรกเข้าไปได้ ใช่ไหมคะ สมมุติว่าอันนี้คือยกตัวอย่างเช่น อย่างอนุบาลหนึ่งให้ท่องกอไก่คอนกฮูกอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็สอดแทรกตรงช่วงกิจกรรมนี้ก็ได้ได้ไหมคะท่านรอง อันนี้เป็นกิจกรรมหลักสูตร
แต่ว่าใน ในเอ่อถ้าอย่างในแผนอย่างขั้นสอนตรงเป็นบอกขั้นสอนนะ ดึงออกเลยก็ได้นะ เด็กเรียนรู้อย่างในหน่วยนี้จะมีเรียนรู้เรื่องอะไรใช่ไหมอย่างหน่วยนี้นะ
ใช่ตรงตรงนั้นเรายังไม่ได้เขียนลงเพราะว่าเพราะว่าหน่วยเรายังไม่ได้สำเร็จ
ค่ะ
อัน
แต่ว่าพอจะรู้คร่าวๆอยู่แต่ว่าเราไม่ได้เอารายละเอียดลงตรงนั้น
เอาใจเออนั่นแหละก็เพิ่มเติมตรงนั้น
ค่ะ
แต่การเขียนแผนจริงคือต้องเอาลง
คือ คือ
เราต้องเอาลงค่ะ
คล้ายๆเออ
เพราะว่าอันนี้
ใช่ค่ะ
นั่นแหละขั้นสอนก็คือ
ใช่
แต่ว่าอันนี้
เรียนรู้คล้ายๆ
ค่ะ
คือ
ว่าตัวนี้
ใช่
คือคือให้ดูลักษณะว่า
ให้นั่นทั้งอ่าอืมใช่เข้าใจแต่ว่าต้องมี
เพราะว่ามันมันแล้วแต่แล้วแต่ระดับชั้นแล้วแล้วแต่สาระการเรียนรู้ของแต่ละระดับชั้นด้วยแล้ว
ของแต่ละชั้นเออ
นั่นแหละต้อง
แล้วแต่
ใช่
ไปดูนั่นแหละ
ครูประจำชั้นออกแบบกิจกรรม
จะมีวิธี ค่ะ
นั่นแหละคล้ายๆว่าตัว
เทคนิค
แต่ว่าขอ
นี้เด็ก
กิจกรรม
ให้สาระการเรียนรู้มันครบถ้วนในขั้นสอนนั้น
มี อ่า
ใช่ อันนี้ไม่ได้เขียนอธิบายหมดเพราะว่าด้วยด้วย
นี่แต่ว่าอันนี้คือเพิ่มสมมติว่าขั้นสอนในแผนนั้นครูก็ต้องเขียนลงสมมติว่าเด็กเรียนรู้มันมีสมมติว่ากอไก่ขอไข่คุณก็ต้องได้เขียนตรงนั้นเพราะคุณเพราะคุณเขียนแผนของคุณครูอันนี้คือตัวอย่างแต่ว่าตรงนี้ต้องอธิบายให้เขาด้วย
จ้าค่ะ ใช่ ค่ะ ค่ะ
คือไปดูในแผนตัวเงี้ยอย่างที่ว่า
อ่าก็คือตรงนี้ไงที่บอกว่าเราไปดูในแผนหลักสูตรของอนุบาลหนึ่งก็เลยก็เลยใส่ให้ดูเป็นตัวอย่างว่าเราก็เอามาใส่ด้วยข้างล่างนี้ด้วยใช่ขั้นสอนนะค่ะ เอออย่างสมมติว่ามีคำศัพท์เอ่อ family อย่างนี้นะคะก็คือเขียนลงไปให้ ให้ดูเฉยๆ ค่ะเรียนรู้พยัญชนะเรียนรู้แบบนี้สั้นๆเออให้ใส่ลงไปในขั้นสอนด้วย เออ ตามหลักสูตรของแต่ละสายชั้นใช่ไหมคะเออก็คือให้ดูในหลักสูตรเหมือนทุกครั้งที่เราทำนั่นแหละอันนี้นะ ค่ะ สื่อสื่อก็จะเป็นเพลงนะคะมีสื่ออะไรที่เราที่เราใช้สอนเราก็ใส่เข้าไปภาพประกอบคำคล้องจองเพลงอะไรต่างๆนะคะเราก็ใส่เข้าไป ประเมินผลก็แค่สังเกตพฤติกรรมแล้วก็ งานเนาะตรวจชิ้นงานนะคะการประเมินผล ส่วน อันสุดท้ายนะก็จะเป็นพัฒนาการที่ควรเน้นที่เราต้องใส่ในเป็นหกกิจกรรมที่หน้าสุดท้ายนะคะ กิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะทำท่าประกอบเพลงตามสัญญาณนกหวีดอะไรอย่างเงี้ยค่ะในหนึ่งสัปดาห์เราสอนอะไรบ้างเราก็ใส่เข้าไป เคลื่อนไหวร่างกายประกอบเพลงบ้านของฉัน เคลื่อนไหวร่างกายตามคำคล้องจองเติมประสบการณ์เราก็เอา สาระของแต่ละระดับมาใส่ว่าเราจะสอนอะไรอ่าอย่างนี้นะคะ สร้างสรรค์ก็ระบายสีภาพระบายสีภาพอะไร ครอบครัวก็ได้นะคะเติมไปด้วยที่ผอ.บอก ค่ะเป็นใบงานนั่นแหละแต่ว่าเพื่อนอยาก ให้บอกไปเลยนะคะว่า เป็นภาพอะไรนะคะจะได้สอดคล้อง ค่ะสอดคล้องกับกับแผนเราเนาะกับหน่วยของเรา มีปั้นดินน้ำมันบ้างมีทำใบงานทำแบบฝึกหัด เป็นกิจกรรมที่เราสอนเด็กในแต่ละสัปดาห์สัปดาห์นั้นก็เอาไปเขียน เสรีก็เล่นตามมุมในห้องเรียนของเรามีมุมอะไรบ้างก็เติมลงไปนะคะ ให้เด็กเลือกเล่นตามความสนใจและความถนัดกลางแจ้งก็เล่นก็เล่นสนามเล่นเกมต่างๆเกมอะไรที่เราสอนก็ใส่เข้าไปเลยเกมพื้นพื้นบ้านมอนซ่อนผ้าเกมวิ่งไอ แข่งจับบอลอะไรนะคะเราก็เติมเข้าไป อันนี้ก็เหมือนกันนะคะเกมการศึกษาทุกคนก็ เขียนให้สอดคล้องกับหน่วยการเรียนนะคะสำหรับชั้นอนุบาลหนึ่งก็นำเสนอแผนเรื่องหน่วยการเรียนรู้เรื่องครอบครัวสุขสันต์เพียงแค่นี้ค่ะขอบคุณ
เรียกสื่ออย่างสื่อนี้เพิ่มพวกอะไรเนี่ยไหมเราจะเป็นรูปภาพเนาะใบงานตามหน่วยก็แบบฝึกเพราะเราจะซื้อแบบฝึกอะไรก็ต้องเขียนลง
ค่ะค่ะ เขียนลงตรงสื่อค่ะ ให้มันคุม
ฝึกแล้วใบงานคือใบงานในหน่วยหน่วยของเราแล้วก็แบบฝึก
ค่ะ
เพราะว่าแบบฝึกเราจะซื้ออยู่แล้ว
อ่าเราซื้ออยู่แล้วแต่เราก็เขียนเข้าไปก็ได้นะคะ
ตรงสื่อ
อ่าคร่าวๆ
ว่าสื่อนี่
ก็เขียนสั้นๆย่อๆค่ะ
สื่อนี่เราดูกิจกรรมเราตั้งแต่เคลื่อนไหวและจังหวะจนถึงเกมการศึกษาว่าเราใช้อุปกรณ์อะไรบ้าง
อ่าเออเออใช่ค่ะเหมือนที่คุณน้อยพูดแล้วก็เอามาเขียน
แล้วเราก็ลงในสื่อทั้งหมดเลยเช่นเคลื่อนไหวและจังหวะนี่ใช้เพลงก็คือเพลง
อืมเพลงอะไร
สองเครื่องเคาะจังหวะก็เติมเครื่องเคาะจังหวะไปอะไรอย่างนี้
เป็นสื่อ ค่ะ
ขิงกาบรองถ้าใครมีก็เขียนตาม
อ่าหรือเกมการศึกษาเราใช้อะไรบัตรคำเราก็เขียนเข้าไปหรือกลางแจ้งเราใช้ฟุตบอลก็คือใส่
ได้ตาม
ใส่เข้าไปในสื่อค่ะ
ฟุตบอลไปใน
มาเลยเขียนลงมา
อย่างเงี้ย
ให้มันรวมไปเลยจ้ะโอเคตามนี้ละค่ะ